rogier นักเวทดาบผู้เปี่ยมไปด้วยปริศนาแห่ง Elden Ring เขาไม่ใช่แค่นักเวทธรรมดา แต่คือ Spellblade ผู้ที่เชี่ยวชาญทางเวทมนต์และศาสตราวุธ และนี่ก็คือ Quest โลเจียรำเจียกนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมได้มาอยู่บริเวณจุดนี้แล้วครับทางรอดไปปราสาทนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ทางก็อย่างนี้เลยนะฮะ อย่างนี้เลยเก็บแผนที่มาด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราจะต้อง summon เรียกลำเจียกออกมานะครับ ขออภัยใส่ไฟซะหน่อยเพื่อความสวยงาม เรียกลำเจียกบริเวณนี้นะฮะ เราจะต้องให้เขามาช่วยสู้ด้วยนะครับ เอาละเราก็ไม่ต้องรอเขาโผล่ก็ได้นะฮะ ไปเลยนะครับ ลำเจียกมาเป็นพันธมิตรแล้ว เอาละเราจะต้องมาเจอกับพี่คนนี้นะฮะ แต่ก็อาจจะเป็นภัยคุกคามกับเราก็ได้ ถ้าเราฆ่ามันไม่ตาย เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราฆ่า เจ้านี่แล้วนะครับ เราก็จะได้ถุงไข่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปนะเราจะไปเจอกับรำเจียกนะฮะบริเวณ โบสถ์นะครับ เอาละตอนนี้น้องก็จะมาชวนเราไปพรนะฮะเราก็สามารถไปพรเพื่อ ทำการ ตีบวกอะไรได้สารพัดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถไปได้นะครับ ไปเลยเราจะได้ไปตีบวกดาบอะไรพวกนี้ เอาละเดี๋ยวเรากลับมาที่พรนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่พรจุดนี้แล้วนะครับ หอคอยปราสาทนะฮะ ก็เรียกว่าเดินเลียบมาเรื่อยเปื่อยนะครับ หอคอยปราสาทนั้นมีจุดเด่นคืออะไรฮะ มันก็จะมีนกอยู่นะครับตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะต้องกระโดดจากตรงนี้ไปเหมือนเดิมนะฮะ กระโดดเลยครับปูกระโดดเคยพ้นกันบ้างไหม ถ้ากระโดดไม่พ้นเดี๋ยวจะสอนให้ แล้วบริเวณตรงนั้นนะฮะมันจะเป็นหลังคาโบสถ์นั่นเอง เราจะต้องเคลียร์นะครับ เจ้าสองตัวนี้นะครับ แล้วก็โดดลงไปด้านล่างนะฮะ ก็แนะนำว่ามีธนูหรือมีอะไรสักอย่างนะครับ ก็ซัดมันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะแอบมันก่อน <laughs> เดี๋ยวผมฆ่ามันก่อนนะครับ เราก็ลงไปเลยนะครับ ด้านหลังก็มีทางไปด้วยนะ แต่ว่าเราไม่ไป เราจะมายังจุดนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปจุดด้านล่างด้วยกันครับ ไป ในโบสถ์แห่งนี้นะก็จะมีของขายอยู่ ซึ่ง มันก็จะเป็นของที่ เราจะต้องซื้อก่อนนะฮะที่จะ ไม่เจอมันอีกนะครับ เพราะว่าของพวกนี้จะหายไปเลยนะครับ เอาละคุยกันนะฮะยินดีข้าชื่อลำเจียกขอเวทหน่อย วิ่งหนีเตลิดสตอมวิลสลอยกิ่งเข้าปราสาทนี้ ท้าสู้เจ้าปราสาทเอาละเป้าหมายของเขาก็คือไปสู้กับร้อยกิ่งนั่นเองนะฮะแต่ว่าคงไปไม่ถึงนะครับ คงจะติดอยู่นะฮะเราก็ทำการซื้อทั้งหมดนี่เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อไม่ได้แล้วนะครับ เอาละหลังจากซื้อเรียบร้อยนะเราก็จะพูดคุยบ้างนิดหน่อยนะฮะเป็นของสำนักหินสลัดนะครับพี่แกก็เป็นสายแบบอาจิ เรียบร้อยนะฮะหลังจากเราคุยตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ไปจัดการกับเจ้าของปราสาทแห่งนี้นะครับ เอาละหลังจากที่ เราเจอลำเจียกแล้วนะฮะเราวาร์ปกลับมาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไป จัดการเคลียร์กับเจ้าของปราสาทแห่งนี้นะฮะวิธีไปก็ไม่ยากนะครับกระโดดมาทางนี้นะฮะ วับ แล้วเดี๋ยวเราจะลงมาทางด้านนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งโกยนะฮะไปยังจุดนั้นนะครับเห็นไหมฮะ บ๊อบ ไปเลยครับ ไปยังจุดนั้น จุดที่ทุกคน สยองขวัญ วับ แล้วก็จะมีสารพันสารพืช ปั๊บ หลบเข้าไปนะฮะเข้าพรน้ำบัดนาวนะครับตรงนี้จะมีพรอยู่นะ มันจะมีหมาตามสารพัด แล้วก็รีบเข้าพรด่วนฮะวับแม่งดาบมาเรียบร้อยนะฮะ หลังจากจุดนี้นะครับ เราจะต้องมาเริ่มจากจุดพรตรงนี้กันนะครับเพื่อที่จะไปฆ่าบอสนะฮะ ให้เราวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็จะมีโคตรนกโคตรโหดนะ ผมได้ทำการเคลียร์ให้แล้วนะครับจะได้ไม่ต้องอะไรมาก ตรงนี้เราจะต้องเลียบขวานะครับเพื่อที่จะคุยกับน้องคนหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาด quest นะฮะ คุยไปเลยครับคุยไปเรื่อยเปื่อย เพราะ quest ของน้องคนนี้มีหินตีบวกเยอะนะครับมี2อันเนี่ย แล้วเรายังได้หลายอย่างนะฮะ เอาละ เราก็ ไปเลยฮะไปตามทางเรื่อยๆเลย จุดนี้แนะนำว่าเก็บตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราเดินตรงไปยังห้องนู้นกันเลยนะครับตูหน้าทางเข้าแล้วฮะตรงนี้ก็จะเป็นห้องของ บอสปราสาทนี้นะครับเราจะเข้าทางขวานะเพื่อไปเช็คพรกันนะครับ ปุ้ม แล้วทำการอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็ทางนี้นะครับก็จะไปทางด้านล่างนะฮะของปราสาทนี้นั่นเองนะครับให้เราทำการ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะ เราก็จะ อัญเชิญน้องคนนี้มาด้วยนะครับ เพื่อให้เขามาช่วยสู้นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราฆ่าบอสด่านนี้กันก่อนนะครับ ลาก่อนไอ้หนูอย่ามาเก๋า อย่ามาเก๋ากับพี่ เอาละเรียบร้อยนะฮะ เราก็ฆ่าบอสด่านนี้ไปนะครับ มาทำไมจ๊ะน้อง เดี๋ยวเรารอพรขึ้นมากันนะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปที่มหาพรนะฮะ เราก็ ไปคุยนะครับนี่เราก็จะได้ของมานะฮะเข้าพรนะครับ ทำการอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ เอาละเดี๋ยวเราก็จะวาร์ปกลับไปที่บ้านนะฮะ มหาพรนั่นเองนะครับ วาร์ปกลับมาแล้วนะฮะให้มาที่ด้านนี้นะครับ เราจะเจอกับเขานะฮะนั่งอยู่ที่นี่นะครับสวัสดีเจอกันอีกแล้ว ท่านมีธุระอะไรเรียนรู้ไม่มี พิชิตกระดิกแล้วจริงถ้าล้มกระดิกแล้วเหรอ ยินดีด้วยรับไปเถิดแล้วเราก็ได้ดาบบวก8มานะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับคนคนนี้เอาละเดี๋ยวเราจะไปตามหาเบาะแสของเขาที่อยู่ใต้ปราสาทกันนะครับ เอาละหลังจากที่เราวาร์ปมาที่ห้องเล็กด้านในแล้วนะครับให้เราไปทางด้านนี้นะฮะนี่ มาทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ รอบเข้าไปนะทางใต้ดินนะครับ ปั๊บ บริเวณนี้จะมีทางไปใต้ดินนะฮะ เราก็จะมาทางนี้นะครับ ทางที่ถูกสุขลักษณะฟ้าบ ก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่ามันจะแอบอะไรจากขนาดนี้วัด เรียบร้อยฮะเรามาถึงจุดนี้นะครับ วิจะมีทางไปใต้ดินนะฮะ ฟึบณจุดนี้ ตรงนี้ก็จะมี ทางไปนะครับ นี่แล้วก็ทางลงไปเมื่อกี้นะครับ นี่เรามาขึ้นด้านบนแล้ว ที่นี่ก็จะมีเวทให้เก็บด้วยนะครับนี่ เอาละเมื่อมาถึงจุดนี้นะฮะ เราก็ไปเลย ข้อความของรำเจียกนะฮะดูท่าจะมีอะไรข้างหน้า ฟับ พับปั๊บ บ๊อบ มาทางด้านนี้นะครับ เราก็จะเจอกับทางลงนะฮะ ทางลงตรงนี้ก็มีมหากรรมค้างคาวนะครับ โคตรค้างคาวเพียบเลย แนะนำว่ามาทางนี้ก่อนนะฮะ วับ แล้วเรามาสอยค้างคาวพวกนี้กันก่อนนะครับ เราก็ลงไปด้านล่างเลยนะฮะ คราวนี้ก็จะมีทางลงนะครับ วับ มับ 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 คนนี้ก็จะมีแก๊งหนูนะครับ แก๊งหนูเถิดเทิงบันเทิงใจนะครับเราเคลียร์แก๊งหนูนะฮะเคลียร์แก๊งหนูให้แล้ว เราจะไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีอีกนะนิดหน่อย คราวนี้มีตัวนี้อยู่นะครับ เราจะได้วิญญาณอาพาธนะครับ เอาละลงมาด้านล่างนี้ก็จะเจอมหรสพมหาโหดนะฮะนั่นก็คือบอกเลยว่าเรียกไปทางขวาน่าจะดีกว่า ปื๊ด ตุรมตุ้ม ทางขวาก็ไม่โดนนะฮะ ฉะนั้นเราจะขึ้นตรงนี้ก่อนนะครับแฟบ แฟบขึ้นแล้วด่วนหน้าบัดนาว ถ้าไปทางขวารู้สึกว่ามันจะมองไม่เห็นนะแต่ถ้าไปทางซ้ายที่แบบว่าอยากจะร้องไห้ เอาละในเมื่อนายมองไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บตรงนี้ซะหน่อยนะฮะ มองไม่เห็นแล้วตรงนี้ก็จะมีรอยเลือดนะครับ สเก็ตองค์ชายมรณะแล้วก็รอยเลือดนะฮะ สกา เอือ อึสวา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าหน้าตาน่ากลัว พิลึกพิลั่น อัพไปหือวิ่งยาว รบนะฮะ ตอนนี้มันไม่รู้เรื่องนะฮะตอนนี้ก็หาจังหวะฆ่ามันได้เลยนะครับ นี่ เจ้าแมงตัวนี้เราก็จะได้เมล็ดสีทองนะครับและบริเวณนี้ก็จะมีของให้เก็บ บ้างนิดหน่อยนะครับ ห่วยๆทั้งนั้นเลยฮะ เขาบอกเลย คราวนี้ เราก็จะวาร์ปกลับมาที่พรนะครับ เราฆ่าหนอนนะฮะเราก็จะมี dialogue เพิ่มขึ้นนะฮะซากศพใต้ดิน Stormveil นะครับให้เราคุยศพบิดเบี้ยวผิดรูปใต้ Stormveil เหรอนั่นเป็นสมบัติของการตกทอดการคืนสังหารเรียกว่าคืนดาบทมิฬนะฮะก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่ายากกว่าบอสอีกนะครับเจ้าหนอนใต้ดินนะฮะเอาละเรียบร้อยนะครับ เราคุยเสร็จนะฮะก็เข้าพรนิดหนึ่งนะครับ หลังจากเข้าพรแล้วนะฮะ ก็ พี่ฮะเป็นอย่างไรบ้างอยู่ดีกินดีร่างหรือเปล่า ตอนนี้เริ่มมีหนอนแน่ ไม่มีอะไรนะครับ ให้เรามาหาน้องคนนี้นะครับ หรือจะต้องมาให้เขาก่อนนะ ไป มาเลยเจ้าค่ะ น้องกอดมากี่คนแล้วเนี่ย แล้วกอดแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่ตัวนิดเดียวจะไหวเหรอ ท่านอบอุ่นจริงๆความลับนะฮะก็จะพูดกับความลับนะคนที่บ้านเกิดเขาเรียกว่านารีวายชนนะครับ
I was made prey, despite the boy's
ทราบหรือไม่นะครับ คนนี้มีความเกี่ยวข้องกับนะ ความลับนะที่ลอบสังหารกันแล้วเราก็จะได้เบาะแสตราประทับนะฮะ ตราประทับก็อยู่ที่ ดันนั่นเองนะออกจากโต๊ะกลมไม่ได้คง เป็นประโยชน์มากกว่า ดูในคลังแผนที่เอานะครับเอาละตอนนี้เราได้แล้วนะฮะสิ่งสำคัญนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เคยคุยกับดีเลยนะ ตอนนี้ผมก็มาตามแผนที่แล้วนะครับเรียกว่ามาไกลมากๆเลย ก็จากจุดนี้นะฮะที่เราฆ่าบอสนะครับเราก็ทะลุมานะฮะเราก็มาเก็บแผนที่บริเวณนี้นะครับ เราก็เดินมาบริเวณนี้นะฮะแล้วมาเก็บแผนที่บริเวณนี้นะครับแล้วก็เดินตรงมานะฮะ มาขึ้นลมหมุนบริเวณนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะฮะแท่นยกเด็กทัสนะครับ แล้วก็มาบริเวณนี้นะครับตรงนี้จะมีจุดกระโดดอยู่นะครับจุดกระโดดจะอยู่บริเวณนี้กระโดดปุ๊บให้มาที่พรตรงนี้นะฮะแล้วก็มาตรงนี้นะครับนี่คือ ดันที่เราจะเข้าไปกันนะครับตรงนี้ก็จะมีทางให้ลงไปนะฮะก็ลงไม่ยากนะครับปุ๊บนี่ ก็จะลงไปตรงนี้นะฮะ ฟึบ แล้วก็ลงจากหลังม้านะครับพี่คนนี้ก็จะไม่รู้นะฮะเราก็หมอบนิดนึงนะครับแล้วก็เปิดประตูเข้าไปเลย โอ้ยตาโบ นี่เรียบร้อยนะฮะนี่คือสุสานใต้ดินดาบทมิฬนะครับก่อนที่จะบุก ที่นี่นะครับสุสานดาบทมิฬนะฮะเพราะว่าที่นี่มีกระดูกนะครับฆ่าไม่ตายนะฮะให้เพื่อนๆมาที่โบสถ์มาริกาที่3ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปด้านหลังนะฮะเพื่อที่จะไปเอาเถ้าสงครามชิ้นหนึ่งนะฮะ ที่มีคุณสมบัติของแสงนะครับ นี่ แล้วเราเอามาใส่ดาบสั้นที่เรามีอยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อยเราก็ได้คมดาบศักดิ์สิทธิ์นะฮะ นี่ คราวนี้เราก็จะสามารถฆ่ากระดูกนั้นได้นะเอาละเราก็พร้อมที่จะไปลุยกับที่นี่ได้เลยนะฮะ สุสานใต้ดินดาบพรนะฮะของทางเข้าถ้ำนะครับให้เดินตามนี้เลยนะครับ เราจะไปห้องบอสลับของที่นี่นะครับ มาเรื่อยๆนะฮะ บริเวณนี้ก็เคลียร์กระดูกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนี่นะ ปั๊บ ฟับ ห้องรับนี่จะซ่อนอยู่นะครับ ตรงนี้จริงๆแล้วเหมือนตันนะ เอาละตรงกำแพงนั่นแหละที่มีความเป็นไปได้นะฮะ พบ เรียบร้อยนะครับ เข้ามาถึงในนี้ก็ เตรียมตัวจัดการมันได้เลย มันคือดาบทมิฬนั่นเองเรียบร้อยนะฮะเราจะฆ่าดาบทมิฬแล้วเราก็จะได้มีดสังหารสีครามนะฮะแล้วก็ตราประทับดาบทมิฬนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็เราก็ให้ทำการ วาร์ปกลับไปเลยนะครับที่พรนั่นเองนะครับ เอาละเมื่อเรากลับมาที่พรแล้วนะครับเราจะไปเที่ยวหารำเจียกกันหน่อยนะฮะ ว่าไงรำเจียก ท่านมีธุระอะไรมอบตาประทับดาบทมิฬให้นะครับปุ๊บ นี่คือตาประทับดาบทมิฬเหรอไม่นึกเลยว่าท่านจะได้มันมาคืนปฏิบัติการดาบทมิฬที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะ มนตราดาบทมิฬ นี่เรียบร้อย เราก็คุยเรียบร้อยนะคราวนี้เราจะมา เข้านี่เข้าพรหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะแวะกลับไปนะตอนนี้ลำเจียกก็สภาพล่อแร่นะฮะ เขาก็คืนตราประทับดาบทมิฬมาให้เรานะครับปุ๊บ ข้ารู้เลยว่าเป็นใคร ขอบคุณท่านเหลือเกิน ขอร้องหน่อย หากองค์หญิงจันเรนนี่เป็นคนร้ายในคืนปฏิบัติการนำมันมาให้ข้าด้วย ทักษะต่อสู้ตำแหน่งของเรนนี่พอจะรู้เรนนี่อยู่ไหนทิศทาง มีปราสาทแห่งหนึ่งบ้านเกิดของคาเรีย เรียบร้อยนะฮะคราวนี้เรามาดูนะครับตำแหน่งของเรนนี่นั้นเรียกว่าอยู่ด้านบนบริเวณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องมาแถวๆนี้นะครับเพื่อเปิดแผนที่บริเวณนี้นะครับแล้วเราก็ ไปยังคาเรียนั่นเองนะครับ เอาละตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาทนะฮะจะพาเดินนะครับ ปราสาทคาเรียนะคาเรีย เดินชิดซ้ายมาเรื่อยๆนะครับ มาตรงนี้เราก็จะพ้นจากมือขยันนั่นเอง เอาละกระโดดมาเรื่อยๆนะฮะตรงนี้ก็จะมีของล่อลวงเราหลายอย่างนะฮะ เราก็ยังไม่ต้องเก็บมันก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรไปใช้อยู่แล้ว ให้เรียบมาทางซ้ายเรื่อยๆนะครับผมจะเปิดไฟเพื่อให้ ท่านผู้ชมที่แสนดีทุกท่านได้เห็นกันอย่างชัดเจนตรงนี้ระวังมือนะฮะมันจะขย้ำไข่นะครับ เอาเราลงมาถึงทางเข้าแล้วเราก็พ้นจากมือขยันทั้งหลาย ขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับ วิ่งมาตามทางเรื่อยๆนะฮะ ขออนุญาตบอกอย่างละเอียดแล้วก็เช็คพรบริเวณนี้นะครับ ที่เราจะได้วับไปวับมาได้ เอาละเราลุยกันต่อเลย ออกมาจากทางด้านนี้นะมันจะมีอยู่2ทาง ทางหนึ่งไปเก็บดาบในตำนานนะแล้วก็ทางนี้ก็คือ ไปหาเจ้าปราสาทของที่นี่นั่นเองนั่นคือน้องเลลอตตาลอริเอะของเรานั่นเอง เอาละตามทางเรื่อยๆนะฮะ ตรงบริเวณนี้ก็วิ่งอย่างเดียวฮะรักษาสแตทเขียวเอาไว้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ฉากหลบนะฮะเพราะว่าสายธนูนั้นโคตรจะแม่นไม่เคยจะโดนเลย เอาละเราจะมาถึงลิฟต์นี่แล้วนะครับ ลิฟต์ฝั่งนี้จะพาเราไปยังที่สู่สุคติ น้องน่ารักนะฮะ2ตัว ที่นี่เองเนี่ยจะเป็นจุดฟาร์มของ ดาบเซรูเรียด้วยนะครับ เป็นดาบชั้นดีนะฮะคล้ายๆกับกริชตรงนี้รอหมาอยู่นิดนึงนะครับ ทางซ้ายมีให้เก็บเงาะทองด้วยนะฮะ แต่ก็ยังไม่ต้องเก็บก็ได้ ออกมาทางด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีแก๊งเซรูเรียนะครับ ผมก็ได้ทำการเคลียร์แก๊งเซรูเรียให้แล้วนะครับตรงนี้นอนหงายเงือบเปิบเงือบกันหมดเลยตรงนี้ก็จะได้ดาบด้วยนะฮะดาบโทร ตรงนี้ก็จะมีคนรับใช้นะครับ อย่างโหดนะฮะตรงนี้ค่อยๆเคลียร์ไปนะครับแล้วข้างบนนี้เองเราก็จะเจอกับอัศวินลอริเอะของเรานะครับจัดการเคลียร์มันให้ได้นะฮะเจ้าตัวนี้ก็แรกๆก็ยากหน่อยนะครับหลังๆก็ easy นะครับร้อยนะฮะอัศวินลอริเอะของเราแล้วเราก็จะได้ท่า2ท่าด้วยกันนะฮะ จัดการเก็บพรตรงนี้นะครับ เราจะใช้ หรือเปล่าไม่รู้ แต่มีนะฮะมีจะใช้เพราะว่าเราจะเอาไว้เก็บบางอย่างที่นี่ฮะด้านหลังปราสาท เราจะออกมาด้านหลังของปราสาทที่นี่นะครับปราสาทลอริเอะ ตั้งเป้าไปตรงนู้นเลยฮะนั่นคือหอคอยของเรนนี่นะฮะอยู่ทางนู้น แม่นางคนนี้อาจจะอยู่เบื้องหลังนะฮะของหลายๆอย่าง แล้วเธอก็ หนีไปในสภาพที่ไม่สวยตรงนี้จะมีมังกรไม่จำเป็นต้องสู้นะครับมันคืออดุลลานะฮะมังกรแขก เพราะว่าตีมันไปมันก็หนีไปอยู่ดีไม่ได้อะไรเลยนะครับ หอคอยแห่งนี้แหละเราก็จะคุยตามเรื่องตามราวไปเรื่อยๆนะครับ เปิดเอาไว้อยู่แล้ว หอคอยจอมเวทเลนนี่ ให้ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ เพื่อที่จะไปกล่าวหาเธอคนนั้นนะฮะ เอาละเมื่อเจอเธอถูแล้วเราจะมากล่าวหากันหน่อยว่าไงเธอเป็น คนบงการใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันไม่ใช่อย่างนั้นฉันน่ะบริสุทธิ์ ผุดพองดูสิร่างกายของฉันเป็นอย่างนี้ ไร้รู <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลย งั้นเอาหมวกมาให้ข้า ข้าจะไปทำนา เอาละหลังจากที่คุยกล่าวหาเรนนี่แล้วให้เรากลับมาหาลำเจียกนะครับ คุยกับลำเจียกบอกว่าเนี่ยเขาไม่เชื่อหรอก เลนนี่ มั่วซั่วแล้ว กล่าวหากันมันเกือบฆ่าผมแน่ลำเจียกนายจะต้องรับผิดชอบ เอาละนี่คือบทความที่เราจะพูดกับลำเจียกนะฮะ ลำเจียกก็ทำยังไงได้ เป็นเช่นนี้แล้ว นั่นอาจจะเป็นอุบายของนางนั่นแหละ มันต้องมีอะไรบางอย่างอยู่แน่นอน ท่านน่ะจัดการได้เลย คุยไปเรื่อยๆนะครับ เอาละก็น่าจะได้เวลาของลำเจียกละ คราวนี้ก็จะมีการเปิดเผย quest ของอีกคนหนึ่งมาด้วยนะ ให้ทำการเข้าพรนะครับ คราวนี้ก็จะถึงเวลาของตุยลำเจียกแล้วนะครับ เราจะคุยไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปรับงานของเรนนี่แล้วกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรา warp กลับไปหาเรนนี่กันนะฮะ เพื่อไปเป็นไส้ศึกกันนะครับ เอาละตอนนี้เราก็มาถึงหอคอยเรนนี่แล้วนะครับ ให้เราวิ่งขึ้นมาด้านบนเพื่อมาคุยนะฮะ เราก็ขอรับใช้นางซะนะฮะ เราจะเป็นไส้ศึกในเรื่องราวอันนี้นะฮะ เผือกไปทั่วนะครับ และคราวนี้ก็ดูบทความนะฮะ ก็จะเล่าเรื่องราวไปเรื่อยเปื่อย เราจะต้องไปคุยกับ บรรดาทาสของนางนะฮะ ที่ถูกนางหลอกใช้นะครับ พวกนี้ก็น่าสงสารนะฮะ รับใช้ยังไง แต่การรับใช้ก็จะแบบว่านั่งขี้ไปวันๆว่างั้นเถอะ คุยให้ครบ3ตัวนะครับ มันจะเป็นเหมือนร่างหลอนนะฮะ ร่างหลอนผีนะครับ เรียกว่าที่นี่ผีแม่งเต็มไปหมดเลย แล้วก็เจอกับเซลูวิสนะฮะ เซลูวิสก็จะมี quest มาให้ด้วยนะครับ quest ตัวนี้สามารถทำก่อนหรือทำรอบหน้าก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายเวทก็แนะนำว่าให้ทำก่อนนะ เราจะได้เครื่องรางแมงป่องสีฟ้านะครับ เอาละนั่งพรเสร็จนะฮะ คราวนี้เรนนี่ก็จะอยู่ในสถานะเข้าฌานนะเรียบร้อย เราจะต้องไปเอาบางอย่าง มาให้นางนะสำหรับ quest ของนาง แต่ตอนนี้เราต้องการเพียงเท่านี้นะครับ เอาละ จบปราสาทเรนนี่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปหารำเจียกกันนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โต๊ะกลมแล้วนะครับ เราจะมาหารำเจียกสุดท้ายของนายแล้วลำเจียก คุยไปฮะ มีธุระอะไรแล้วก็พูดคุยนะฮะ อ๋อบอกท่านเอาไว้แล้วกันว่าช่วงนี้ข้าง่วงแล้วล่ะ ข้าจะหลับลึกละ ขอโทษที่ทำให้เดือดร้อนนะฮะท่านเป็นคนที่น่ากลัวอ้าวด่ากูอีกคราวนี้ก็มาเข้าพรนะครับ เข้าพรซ้ำเรื่อยๆนะฮะระหว่างเข้าพรเข้าปุ๊บมาคุยนะครับ ตอนนี้ลำเจียกจะไม่พูดอะไรแล้วนะครับเพราะว่าหลับแล้วนะครับ แล้วก็เข้าซ้ำนะฮะผมจะไม่ตัดให้นะครับ จะให้ดูไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลำเจียกของเรานะครับ เป็นคนที่ อ่อนแอมากนะฮะไม่รู้จะกิน โสมบำรุงกำลังนะครับแก้พงแก้พิษเรียบร้อยนะฮะก็กลายเป็นวิญญาณตุยนะเราก็ได้กระดิ่งโลเจียนะครับ แล้วก็ได้ชุดของเขานะครับ นี่เรียบร้อยนะสำหรับ quest ลำเจียกนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะคลิปหน้าจะเป็น quest ดีนั่นเองนะครับแล้วก็เรนนี่ระยะยาวสวัสดีครับ